รีวิว and unboxing กระเป๋าแบรนด์ Stand Oil วันนี้มีเซอร์ไพรส์กระเป๋าแบรนด์หนึ่งที่ราคาจับต้องได้นะคะ และที่สำคัญตอนนี้เขามีช็อปออนไลน์ที่ไทยแล้ว สิบ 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 ให้ไปสิบ ten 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 across the board ถ้าใครมาดูมันถึงตรงนี้เท่านั้นนะที่จะได้กระเป๋า สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่อง Ladyblossom นะคะ และตามคำเรียกร้องเลย รีวิว and unboxing กระเป๋าแบรนด์ Stand Oil อ่ะทุกคนอย่างที่บอซอได้ขึ้นไว้ใน ไอ จี Story ของดิฉันเองนะคะ ว่าจะให้แบบแกะเลยตรง Story ตรงนั้น หรือว่าทำ unboxing detail รายละเอียดของกระเป๋าทุกใบที่เขาส่งมาให้เนี่ย ใน YouTube คนก็เลือกให้ unboxing มากกว่าอ่ะวันนี้จัดให้นะคะ และที่สำคัญนะทุกคน วันนี้มีเซอร์ไพรส์ spoil เลยได้ปะว่าวันนี้บอซอจะแจกกระเป๋าหนึ่งใบ จากแบรนด์ Stand Oil ทุกคน ถ้าเกิดคลิปนี้นะคะ มียอดคนดูแบบเกินหมื่นเนาะ เกินหมื่นก็พอละอะแล้วก็มียอดกดไลค์แบบเยอะมากๆนะคะ เกินห้าร้อยบอซัมก็จะแจกกระเป๋าใบ ใบ ใบ ใบนี้ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ เลิศนะคะใบนี้ เพราะว่าบอซ่าหมากอดใจไม่ไหว ขอขอยอมรับด้วยตรงเลยว่า ฉันอะเพิ่งมีเวลามาแกะถูกไหม แต่ฉันอดใจไม่ไหวฉันเลยแกะสองใบนี้ไปก่อนแล้ว ทุกคนน่ารักมากฉันจะร้องไห้ ตอนนี้ฉันเปิดกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาฉันกรี๊ดเลย เพราะว่าตอนที่ไปช็อปอะมันมีใบนี้อยู่ด้วยทุกคน แต่มันมีสีฟ้าเป็นสีที่บอซ่ามาอยากได้ เพราะว่าฉันเกิดวันศุกร์และรุ่นนี้นะคะ ตอนนั้นเหมือนไปช็อปไม่เห็นน่ะมันน่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า ในถุงที่เขาเขียนนะคะ เขียนว่า Coco Bag ถ้าเกิดผิดขออภัยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้อีกทีนึง น่าจะเป็นรุ่นโคโค่รุ่นนี้เป็นรุ่นเรดิโอนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวจะมารีวิว เมื่อกี้เราค้างกันที่กระเป๋าที่เราจะแจกใช่ไหม อยากจะบอกนะว่าสองใบนี้เป็นสองใบที่บอสซอไปตำมาที่เกาหลี แต่ต้องบอกตามความสัตย์จริง ว่าฉันน่ะไม่ได้อยากได้กระเป๋าสองรุ่นนี้หรอก ฉันอยากได้อีกรุ่นหนึ่งมากกว่า ซึ่งเป็นรุ่นสีเงิน น่ารักมากเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าเหมือนตอนนี้เขาไม่ได้ผลิตแล้ว แต่ฉันอยากได้มาก ฉันก็เลยถามเขาว่า เออซื้อ sample ได้ไหม เขาบอก 없어 안 돼 ซื้อไม่ได้นะคะ เสียใจมากๆ แต่เขาบอกว่าอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกัน ต้องแบบไปดูช็อปเขาบ่อยๆ เดี๋ยวกับบอซอกลับไปเกาหลีก็ <laughs> จะไปดูให้ได้ ฉันต้องแบบตื้อให้ได้จนกว่าฉันจะได้ใบนั้น เพราะว่ามันสวยมากทุกคน ตอนแรกก็เห็นแล้วแหละอุกระเป๋าใบนี้น่ารักเนาะ เนี่ยไอดอลใช้เยอะจังนู่นนี่นั่นคนใช้เยอะมากๆเลย แต่พอมารู้อีกทีนึงว่าอ่า Stand Oil เนี่ยเขาใช้วัสดุจากวีแกนทั้งหมดนะทุกคน ไม่มีการฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นสาวรักโลกอย่างเราจะพลาดหรอใช่ไหมที่จะไปทำฉันก็ไปถึงช็อปเลยนะคะ ช็อปน่ารักมาก มีความมินิมอล มีลูกเล่น แต่อยากจะบอกนะว่าเกาหลีอะช็อปทุกช็อปเขาเลยทุกแบรนด์เขาเลยอะมันแบบมันมีกิมมิคมันมีแบบ way ของเขาของแต่ละแบรนด์อะมัน identity มันชัดเจนมากๆ ส่วน Stand Oil ก็จะมีความมินิมอลนะคะ แล้วก็สีสัน จะหลากหลายสามารถ match ได้หลายลุคมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวสนุกกับการแต่งตัวอย่างเงี้ยอยากเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยๆอ่ะเพราะว่า Stand Oil ก็เป็นกระเป๋าแบรนด์หนึ่งที่ราคาจับต้องได้นะคะและที่สำคัญตอนนี้เขามีช็อปออนไลน์ที่ไทยแล้วเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือราคาไม่ได้หนีจากเกาหลีก็สามารถไปเลือกดูได้เดี๋ยวบอสจะทิ้ง Link ไว้ให้อ่าใน description ข้างล่างนะคะสามารถไปกดดูได้เลยนะคะขอบอกก่อนเลยได้ป่าวว่าความประทับใจแรกตอนที่ไปเกาหลีนะคะส่วนใหญ่อ่ะคนเกาหลีเขาจะเป็น cashless เนาะเขาจะไม่พกเงินสดละเพราะฉะนั้นน่ะกระเป๋าแบรนด์เขาส่วนใหญ่จะมี รูใส่การ์ดแบบนี้ไอความที่มีรูใส่การ์ดก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้ว้าวอะไรใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่าทุกแบรนด์น่ะฉันเคยลองใช้กับตัวแล้วมันดึงออกมายากทุกคนมันดึงออกมายากแบบที่รถไฟฟ้าใต้ดินที่เกาหลีอ่ะคนเยอะมากถ้าเกิดใครไปก็จะรู้แล้วเขาเดินแบบชนกันไม่ได้แคร์แบบโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอันตัวอ่ะ คือชนกันผู้คนเดินชนหัวไหล่ของจริงเข้าใจปะแต่แบรนด์นี้นะคะแบรนด์ Stand Oil หยิบง่ายมากจำลองสถานการณ์ หยิบได้แล้วง่ายมากแล้วก็ติดเดินเข้าไปได้เลยนะคะแบบไม่ต้องแคร์สายตาผู้คนกระเป๋ารุ่นนี้น่าจะชื่อรุ่นว่า Clam Bag เป็นรุ่นกระเป๋าหอยตอนนั้นน่ะบลอสซั่มไปขอดูสีแดงเขาแต่สีแดงโซลเอาไปนะคะไม่มีแต่เหมือนช็อปไทยจะมีนะทุกคนใบนี้น่ารักมากๆแล้วก็ functional มากๆเลยนะคะถ้าเกิดแนะนำอ่ะเป็นกระเป๋าใบเริ่มต้นหรือว่าอยากจะรู้จักกับแบรนด์นี้แบรนด์ Stand Oil อ่ะก็แนะนำ Clam Bag เพราะว่าน้องที่ซื้อไปอ่ะก็ได้ใช้ทุกวันเหมือนกันแม้ว่าเขาจะซื้อสีม่วงพาสเทลนะแต่มันก็แบบ match ได้ทุกลุคจริงๆทุกคนมันแปลกมากเลยอ่ะเลิศแล้วต่อไปก็คือใบนี้ใบที่เราจะแจกกันนะคะแต่ว่าก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ladyblossom ด้วยนะเพราะว่าตั้งใจจริงๆว่าจะแจกอ่ะในการแบบเขาส่งใบนี้มาให้เลยอ่ะหรือเขาส่งมาให้เราแจกยังไงแปลกๆแล้วนะใบนี้ก็ practical เหมือนกันทุกคนเห็นน้องเล็กๆแบบเนี้ยน้องใส่ สิบสี่ Pro Max ได้นะคะ ไม่เล่นนะคะ ขอคนไม่เล่นนะคะเดี๋ยวใส่ให้ดู อ้าวมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยอ๋อใส่ผิดช่อง ใส่จริงนะคะไม่มายากลนะไม่มีการเดบิต Copperfield นะคะใส่ได้อีกใส่ลิปได้อีก ใส่ลิปได้อีกแท่งใส่อะไรได้อีก ก็ใส่ลิปไปอีกแท่งเลยสิคะ เรารูดซิปได้ไม่มีการอ่อนแอไม่มีการอ่อนข้อไม่มีการอ่อนซ้อมเพราะใส่ได้จริงนะคะแล้วรุ่นเนี้ยมันเหมาะกับการแต่งตัวสี earth tone สีพวกสีชาสีอิฐเขียวหัวเป็ดสีขาวสีดำอะไรเงี้ยก็คือ match ได้เยอะมากๆเลยนะคะต่อไปเป็นสองใบนี้ที่บอสอดใจไม่ไหวแกะมาก่อนนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นโคโค่นะถ้าเกิดอ่านไม่ผิดโคโค่ bag รุ่นนี้เป็นกระเป๋าแบบมือถือแล้วก็คล้องแขนอย่างนี้ใช่ไหมแต่คล้องไหล่อ่ะอันเนี้ยบลอสซั่มลองละมันมันไม่ได้คือตอนนี้มันก็ได้แหละแต่ระหว่างวันอ่ะฉันกลัวกระเป๋าเสียทรงไงฉันเลยไม่เอาดีกว่าอ่ะไปดูกันว่าน้องคนนี้นะคะสามารถใส่อะไรได้บ้างรีวิวสดๆเลยใส่เข้าไปแล้วชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ปะคือน้องใส่แนวตั้งได้แม่ คือแบบใส่แนวตั้งแล้วปิดได้อะแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอุ๊ยฉันไม่ชอบใส่แนวตั้งอะบ้าหรือเปล่าใครใส่มือถือแนวตั้งบ้าแล้วก็คือว่าใส่แนวนอนได้เหมือนกันนะไม่ต้องเถียงกันอันนี้เพราะฉะนั้นน่ะสไตล์การแต่งตัวที่จะแนะนำอะคือทุกสไตล์แต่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 รุ่นนี้มันค่อนข้างมีความที่เขาเรียกว่าอะไรดู casual แบบมีอายุหน่อยเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะการแต่งตัวที่แบบว่าไปในสถานที่ที่เขาเรียกอะไร formal หน่อยอ่ะทำงานวัดหรือว่าสถานที่ที่ต้องการความเรียบร้อยหน่อยรุ่นนี้ก็จะเหมาะ กว่ารุ่นอื่นๆเป็นพิเศษนะคะมาซ้ำให้ใบนี้นะคะแปดคะแนน ต่อไปนะคะเป็นนี่เป็นรุ่น Radio Bag นะเป็นรุ่นวิทยุนั่นเองน้องคนนี้นะคะซิปไม่มีนะเป็นแม่เหล็กแบ็คตรงนี้ นี่ แบ็คอย่างนี้นะคะสามารถจะจุของได้เยอะเหมือนกันเมื่อกี้บอสซัมลองใส่ดูแล้วจะมีความเข้าได้เข้าไม่ได้เข้าได้เข้าไม่ได้เอ๊ะเข้าเข้าไม่ได้แต่จริงๆแล้วน้องเข้าไปได้และที่สำคัญรุ่นนี้นะทุกคนมันมีแบบสีพาสเทลน่ารักน่ารักแบบหลายหลายใบมากเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะทุกคนว่ามีสีอะไรบ้างนะคะรุ่นนี้ชื่อรุ่น Radio Bag รุ่นนี้บอสซัมให้แปดคะแนน เท่ากับใบเมื่อกี้เพราะว่าหักสองคะแนนเหมือนกันที่ไม่มีสายยาวให้มันค่อนข้างที่จะลำบากถือของหนักมากๆหรือไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยที่มีของเยอะๆอ่ะจะไม่ practical เลยจะอุ๊ยฉันจะเอามือวางไว้ตรงไหนดีเพราะว่าฉันก็ต้องถือของเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหักสองคะแนนที่ไม่มีสายสะพายยาวนะคะ อ่ะต่อไปมาไอ้นี่จริงๆละ unbox ละในกระเป๋าที่เหลือนะคะ อันนี้มาซ้ำไม่รู้นะว่าเขาแบบใช้ทุกอย่างเป็นวีแกนหมดหรือเปล่าเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแกะง่ายหรือไม่เกี่ยวทุกรุ่นนะคะจะได้แบบ warranty card ทุกใบเลยนะทุกรุ่นเลยรุ่นนี้ชื่อรุ่นรู้สึกว่าจะชื่อรุ่นว่าโบซิดู โบซิดูโบซิดู เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้อย่าเชื่อโอ๊ยฉันอยากได้ใบนี้มากอุ๊ยจริงด้วยอ่ะ โอ้ยทุกคนสวยมากแน่นอนใบนี้นะคะไม่ต้องพูดเลยว่าใส่อะไรได้บ้าง
น้องคนนี้ไปนอนละหนึ่งน้องคนนี้อีกไปนอนละสองน้องคนนี้ไปเดินเล่นในกระเป๋าอีกสามและน้องคนนี้ไปร่อนเร่อีกสี่น้องคนนี้ห้าก็มาโอเคได้ไหมได้สิเก้าไอ้กริ่งได้ไหม
กิ่งไม่ได้จริงๆได้แต่ไม่อยากยัดแต่ที่สำคัญสีขาวแบบนี้แบตได้หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันยี่สิบแปดล้านลุกค่ะใบนี้วาซัมให้สิบ สิบคะแนนสิบ สิบ สิบให้ไปสิบ ten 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 across the board เลิศต่อไปเป็นส่วนของกระเป๋าเล็กแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นน้องน่าจะเป็นกระเป๋าแล้วทุกคนอย่าบอกนะ หัวใจฉันวายนะเนี่ย โอ้ยปุ๊กปิ๊กของแม่ เพิ่มความน่ารักไปอีกหนึ่ง step บอน้องเวอร์จินนี่ชื่อน้องฮิตรวมกันเป็นเวอร์จินฮิตอ่ะต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็นชามเหมือนกันนะชามชามอะไรชามข้าวหมากหรือเปล่า ว้ายโคนน่ารักมากน่ารักสัส สีนี้เป็นสียอดฮิตของที่นั่นนะทุกคนแต่ว่าเขาส่งมาให้อะมันน่ารักมากๆเลยอะโอ้ยแล้วเป็นโซ่เป็นเหล็กเป็นอะไรไปอีกอะมันมีความพรีเมียมพีใจอะเข้าใจปะทุกคนอุ้ยดีอะ และที่สำคัญเนาะถ้าสมมติว่าเอาน้องคนนี้ออกล่ะเบื่อ feel แบบเข้าคู่ละเพราะฉะนั้นน่ะ เราลองดูไหมมีความแบบอะไรอะลองชอมปะที่อยู่นี้เขาจะมีกระเป๋าแบบลูกๆเยอะแยะไปหมดอะน่ารักมากดูดิถ้าใส่อย่างนี้มันก็น่ารักนะทุกคนแบบหยิบลิปก็หยิบจากตรงนี้ไปเลยอะไม่ต้องแบบเอะอะเข้าใจปะไม่ต้องเอะอะไวๆเปิดปิดให้มันวุ่นวายเข้าใจปะนี่ก็คือหมดแล้วในการ unboxing นะคะแล้วก็อีใบเล็กๆเนี่ยฉันยังไม่ได้ให้คะแนนฉันบอกก่อนเลยว่าคะแนนที่ฉันให้อ่ะคือสิบ ฟังเหตุผลก่อนเพราะอะไรรู้ปะเพราะกระเป๋าใบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกกระเป๋าแบบที่เอาไว้ใช้งานเขาคือกระเป๋าแบบ accessory ในกระเป๋าอีกทีนึงมันเข้ากับกระเป๋าได้เกือบทุกใบไม่ว่าคุณจะใช้กระเป๋า Stand Oil หรือใช้กระเป๋าแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ยคุณก็สามารถใช้อันเนี้ยได้เหมือนกันที่เป็น charm และที่สำคัญราคาน่ารักจับต้องได้แบบพูดคุยกันได้ friendly มากนะคะคือดีอ่ะทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่มัน functional ฉันเป็นคนพกของเยอะจริงๆแล้วอยากจะแบบให้ดูอะไรอย่างหนึ่งคือฉันน่ะพกโลม้วนผมไปคือถ้าเกิดอะไรพกโลไปได้ฉันใช้หมดแล้วก็ใบเนี้ยพกโลได้แน่นอนฉันว่าพกโลมาด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย
พกโลมาได้เหรอเนาะเอ้ยพกโลได้เหรอเนี่ยเอ้ยพก
อืม อ่ะทุกคนค่ะและนี่ก็คือกระเป๋าทั้งหมดนะคะที่บอสซอรีวิวแล้วก็ unboxing กับแบรนด์ Stand Oil นะทุกคนตอนนี้เขาก็มีช็อปออนไลน์ที่ไทยแล้วถ้าเกิดใครอยากได้ก็อย่างที่บอกเนาะเดี๋ยวทิ้ง Link มาให้ข้างล่างนะคะอ่ะทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะได้กระเป๋าใบนี้นะคะก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ Ladyblossom ไว้ด้วยนะคะขอกติกาเพิ่มนิดนึงละกันถ้าใครมาดูมาถึงตรงนี้เท่านั้นนะที่จะได้กระเป๋าคือบอกเหตุผลที่คุณชอบแบรนด์ Stand Oil มาสักหนึ่งเหตุผลแล้วก็แคปนะคะส่งมาทาง ดี เอ็ม ของ Blossom ให้รู้ว่าคุณแชร์แล้วคุณ subscribe ช่องของ Ladyblossom แล้วนะคะแล้วก็จะเลือกหนึ่งคนที่มีเหตุผลที่ Blossom ชอบมากที่สุดได้รับไปเลยกระเป๋าใบนี้ใบนี้ใบนี้ <laughs> เอาวันนี้ไปละ